EMS EarthMix Space ครั้งที่แล้วคุณตามใจผมช่วยผมอีก
ไม่แล้วรอบที่แล้วคุณน่ะตามใจผม
คุณเหรอ
ใช่
โอ้ยเหมือนคุณตามใจผมเหมือนกันนะรอบที่แล้วอะเพราะว่าคุณช่วยผมต่อโดมิโนไง
หรอ แต่จริงๆมันเป็นเทปของผมนะรอบที่แล้วที่คุณต้องตามใจผมใช่
เอาเหรอ อ้าวเทปนี้ก็เป็นเทปของคุณอีกเช่นเคยไม่เป็นไรผมเป็นพี่ผมเสียสละให้คุณได้เสมอ
ใช่เพราะว่าผมเนี่ย ว่า
อ่า ไอศกรีมที่คุณชอบไงแต่เป็นไอศกรีมมันล้วนนะครับที่คุณ
คุณอย่ามาพูดคำว่าคุณตามใจผมว่าคุณรู้ว่าผมไม่ชอบกินพวกมันมาก
เรื่องมันเท่าไหร่ พวกมันคือพวกมันผลไม้หรือเป็นพวกมันหรือเป็น
มึง ล้อเล่น
<laughs> ล้อเล่น
อะหยอกหยอก
หยอกหยอกไง
หยอกหยอกแล้ววันนี้อ่ะคุณจะพาผมไปกินไอติมใช่ไหม
อยากอยาก
ครับ
ไม่อยากกินหวานมัน
ต้องอยากกินอาจจะเปิดประสบการณ์คุณเลยนะกันเถอะ
แต่วันนี้ผมอยากกินไอติมแล้วผมเห็นว่ามีร้านหนึ่งอ่ะ
ชอบกินมัน
ครับ
น่าสนใจมากเพราะเห็นพี่บอยอ่ะแชร์มา
เอาเหรอ
ชื่อว่าร้านสกู๊ปอยู่ทงทลาน้อย
อยู่ตรงเลยนะฮะ
พอหน่อย
ทลาน้อย small market อ่ะ
คืออะไรหรอ
small market ตลาดน้อยอ่ะ
ตลาดน้อยอ๋อ
ใช่ ที่เนี่ยผมขอถามก่อนว่าที่เนี่ยเขาเป็นไอศครีมแบบไหนอ๋อ
ว่า เป็นไอศครีม homemade
เฮ้ยแต่ไม่ชอบกิน homemade มากมันเป็นไอศครีมที่ทำเองมือทำมือเอง
เอ อ ทำเองมือไปเล
ทำเองกับมือ
ย
ไอศครีม homemade อ่ะมันจะมีความแบบว่าเหมือนเวลาเราทำอาหารกินเองอ่ะมันจะมีความแบบความอร่อยมากกว่าการใช้แบบ
ครับ อืม
เขาเรียกว่าอะไร
มันมีความพิถีพิถัน
เออคุณอาชอบกินอะไรนะไอติมกะทิเหรอ
ใช่
อืม
ไอติมกะทิมันทำมาจากอะไรกะทิเหรอ
เหมือนกันเลย
ก็กะทิไง
น่าจะกะทินะ
กะทิกับนมไง
เอ้าไอติมกะทิมันทำมาจากมะพร้าวเหรอ
กะทิคือมะพร้าวไง
จริงปะเนี่ย
จริงจริง
มะพร้าว
เขาเข้ามาคันเข้ามาคัน
เธอกะทิ กะทิคือมะพร้าวเหรอ
ใช่
มะพร้าว
มิ
ยอด
มิไม่รู้จริงเหรอ
ยอดเลย
ไม่น่าเชื่อ
<laughs> ไม่น่าเชื่อ
เธอกะทิคือมะพร้าวเหรอ
จริงไม่น่าเชื่อว่ามิกไม่รู้เราไม่ได้อันนี้
กะทิทำมาจากมะพร้าวอันนี้พูดจริงปะเนี่ย
จริงอ้าวไม่ได้โกหก
แล้วไม่คิดว่าอะไรอ่ะ
ไม่ฉันเข้าใจว่ากะทิมันคือลูกกลมๆคล้ายมะพร้าวที่ข้างในเป็นน้ำกะทิ
ไม่ได้โกหก อันนั้นก็คือมะพร้าว
คือมะพร้าว
เคยเห็นหนังเรื่องแม่เบี้ยไหมเขาขูดมะพร้าวอ่ะ
ก็คุณมะพร้าวไม่ใช่คุณกะทิไง
เออแล้วพอมันเป็นแบบเขาเรียกพอขูดเสร็จใช่ปะมันจะเป็นฝอยๆอ่ะแล้วก็เอามาใส่น้ำสักนิดนึงแล้วมาคั้นคั้นคั้นให้มัน
มันก็ต้องเป็นน้ำมะพร้าวสิมันจะเป็นน้ำกะทิได้ยังไง
ให้มัน
น้ำมะพร้าวคือน้ำที่อยู่ในลูกมะพร้าวตั้งแต่ original ต้นน่ะ
ใช่
อ๋อเหรอ
ใสๆอ่ะ
เออ
ไม่เข้าใจว่าลูกกะทิมันคือลูกที่คล้ายๆลูกมะพร้าวแต่มันจะเป็นสีน้ำตาล
ก็ <laughs> นั่นคือมะพร้าว
ส่วนมะพร้าวคือเป็นลูกเขียว
เออแล้วมะพร้าวคือลูกเขียวๆกะทิคือลูกน้ำตาล
อ๋อไอ้เขียวๆมัน
โอ้สุดยอด
อ่อนๆอยู่ไงเออมัน
อ๋อ
จะไม่ทันเห็นสีน้ำตาล
คุณว่าเขาจะว่าผมโง่ปะ
ไม่หรอกเราแค่ไม่รู้
ใช่ก็ไม่รู้
เอาละครับเรามาถึงร้านสกู๊ปกันแล้ว
ใช่แล้วครับ
โอ้ดูสีสันไอติมของเขาสิ
เออ
น่าสดใสจังเลย
เป็น homemade ที่เยอะมากเลยอะมีแบบรสเยอะ
เป็นไงแววตาคือปริ้งปังปริ้งปัง
ปัง
สูมหน้าน้อง
เราจะมาเลือกรสชาติของไอศครีมให้กันและกันครับผม
อืมผมจะเลือกทุเรียนครับ
นั่นไง
อ่า
ว่าละไม่เกินคาดหรอก
ผมไม่ได้กลั่นแกล้งเพราะว่าผมอยากให้มิกเปิดประสบการณ์การกินทุเรียนเพราะว่ามิกเขาไม่ชอบกินทุเรียนเท่าไหร่เป็นไงมั้ง
ไม่ใช่คำว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ทำไมไม่ชอบเลย
ไม่ชอบเลยต่อไปผมจะเป็นคนเลือกบ้างผมเอา
ครับ
mint choc chip แล้วกัน
มิกอาได้เลยอันนี้
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้จะรอดหรือจะร่วง
ช็อกชิป ชอบไม่ชอบ
อ่
นะ
ไม่ใช่เอิร์ธนะ
า
ผมเนี่ยแหละจะร่วงตอนเนี้ย
ไม่ร่วงหรอกเดี๋ยวผมกินให้ถ้าคุณกินไม่ได้อ่ะเอ้ย
ใช่สิที่เขากินมันกินได้หมดดิ
มีรสยาคู น่ากินจัง
มาแล้ว
เออให้ผมเลือกให้คุณก่อนละกัน
ไม่
<laughs> เลยอะ
คือวิธีการกินของผมก็คือ
เปรี้ยวก่อน
ไม่
ไม่เปรี้ยวไม่เลยผสมกัน
ผสมกันทีเดียวกิน
อ๋อผสมด้วยใช่ไหมอันนี้ด้วยนะ ด้วยอ่า
อูมามิเหมือนกันนะ
ขอเน้นๆอันนี้เลย อ่าม
ทุเรียนเหรอ
เป็นไง
อร่อยไหม
อืม
อืม
เป็นไร
อืม
เดี๋ยวฟันเหรอ
เสียวฟันแป๊บแป๊บจี๊ดจี๊ดอ่ะเคยเป็นปะ เนี่ยฉันแบบว่าไม่ชอบเลยเวลาแบบเพื่อนชวนกินไอติมแล้วแบบมันมีอาการอย่างเงี้ยมันเจ็บมันเสียวฟันแล้วก็มันรู้สึกจี๊ดจี๊ดแป๊บแป๊บแบบสมมติถ้าเรากินไปอย่างเงี้ยใช่ปะเราต้องเม้มปากก่อนอะ
ไม่รู้ตัว
เนี่ยใช่แล้วก็ให้ไอติมมันละลายกับน้ำลายของเราเพื่อให้มันอุ่นขึ้นอ่ะแล้วค่อยกลืน
เดี๋ยวนะ
โอ
เข้าไป้
เศร้า
ใช่เพราะว่า
แล้วก็ยังไงแล้วว่าเพื่อนชวนไปก็คือยังไงก็ไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ก็คือก็เลี่ยงคือก็ไปด้วยแต่อาจจะแบบไม่ได้สั่งเมนูที่มันเย็นๆร้อนๆหรือว่ารสชาติที่มันเผ็ดจัดๆอะไรเงี้ยก็จะเลี่ยงไปก็เลยแบบพลาดแบบสิ่งดีๆไปอย่างนี้อย่างเช่นเหมือนวันเนี้ยคือกินอ่ะอร่อยมากเลยนะแต่แบบรู้สึกว่ามันจี๊ดอยู่
หน้ามิกคือแบบ
จริงๆมันมีวิธีการแก้ง่ายๆมันเป็นเรื่องง่ายๆมากแค่เปลี่ยนมาใช้ยาสีฟันเซนโซไดน์เป็นประจำอาการแบบนี้ก็จะหายไปแกก็ไม่ต้องกังวลแล้วเวลาจะกินเปรี้ยวเผ็ดเย็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวแล้ว
นะ อืม อืม
นี่ไงร้านเนี้ยเขาได้การันตีจากเซนโซไดน์อีกด้วยคือต่อให้แกจะกินอาหารที่เย็นเปรี้ยวเผ็ดเนี่ยแกก็ไม่ต้องกังวลอีกแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวนี้มันไม่เป็นไรแล้วเพราะใช้เซนโซไดน์ฉันไม่เคยมีปัญหาเรื่องการเสียวฟันเลยในเวลากินของเย็นอะไรแบบนี้เพราะฉันใช้เซนโซไดน์
อ๋อขอเอาเยอะๆเลยนะเอาโหลนึงทุเรียนไหมครับทุเรียนไหม
ขอกินอันอื่นวะเอิร์ธ
อืม หอมมากทุเรียนเนี่ยเมืองไทยคือ the best เอาอีกคุณใช้เซนโซไดน์มาแล้วคุณไม่เสียวฟันคุณจะกิน
เออผมไม่เสียว
แต่มิ
เยอะขนาดไหน
ฟันหรอกผมไม่มีปัญหาอะไรเลย
กก็ไม่ได้อิดออด
คุณจะกินเยอะขนาดไหนคุณก็ไม่เสียวฟันนี่ไง
ผม ใช่ผมกินหมดผมก็ไม่เป็นไรหรอก
อ่า ครับเอาอีก อ่า มา
ให้กูได้กลืนก่อนได้ไหม
อ่าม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 าอ่า เป็นไงรสชาติอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายสิ
ฉันเพิ่งเริ่ม
อ๋อ
อย่าเพิ่งรีบตาย ฉันเพิ่งเริ่ม
ไม่แต่จริงอร่อยนะพี่คือจริงๆอ่ะผมอ่ะมีปัญหาในการกินทุเรียนที่มันมีกลิ่นแรงมากกว่า
อืม
กินได้กินได้
ยูสุกไหมยูสุก
ผมชอบยูสุสุดเลยอ่ะอร่อยมากรู้เลยว่าเป็นแบบน้ำส้มจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีกลิ่นของเปลือก
เปลือกส้มกับเนื้อส้มรวมกัน
เวลากินที่แบบกัดที่ texture ของเปลือกอ่ะ
อืม
กลิ่นหอมมันตีขึ้นมาที่จมูกอย่างเงี้ย
ยังไงฮะ
ตีอย่างเงี้ย เมื่อสั่งเมนูยาคูเยลลี่รับเลย
จนได้
Sensodyne Deep Clean ขนาดทดลอง1หลอดฟรีเอาหนึ่งการสั่งซื้อก็จะได้ Sensodyne Deep Clean ไป
ผมเป็นป๋าเองวันนี้ผมจ่ายเพราะว่าผมต้องตามใจมิก เพราะฉะนั้นมิกต้องกินให้พี่ก่อนเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
นี่โอ้โหเก่งมากเด็กน้อยเรา ซุปโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมโอ้
เออ happy เนาะ
เงียบหน้า
ได้แกล้งน้องเนาะ
ถึงเวลาที่เราต้องขโมยไอติมเขา
ถือไอติมกลับบ้าน
ถือไอติมกลับบ้าน
โอเคฮะคนละสกูปฮะ
คนละสกู๊ป
นี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
แต่เราก็ยังไม่ลืมของแถมจ้า
ใช่
นี
นี่
่
คนละกล่องครับ
ขอบพระคุณครับผม
ขอบคุณครับ
วันนี้เราขอขอบคุณร้านสกู๊ปนะครับ
ขอบคุณครับ
ไอติมอร่อยมากครับเดี๋ยวถ้าวันหลังผมขอมานอกรอบ
เดี๋ยวมาบ่อยๆครับผม
โอเค ได้ครับ
ไปเจอที่บ้านครับผม
เจอกันครับ
และแล้ววันนี้ก็มาถึงเอาหมดเนาะผิดคนโอเค
ฉันเอง และวันนี้วันที่รอคอยแล้วก็มาถึง วันที่ฉันเนี่ยต้องตามใจมิกอย่าง 100%
เอาแล้วมา 100% หนู
นี่ไงผมจะทำไอติมมันม่วงให้คุณกิน
หนู
ผมอาจจะชอบกินไอติมแต่ผมไม่ได้ชอบกินมันม่วงนะคุณรู้ป่ะเนี่ย
รู้แต่ผมอยากให้คุณกินอยากให้คุณลองเปิดประสบการณ์
แล้วคุณจะทำได้เหรอคุณจะชิมยังไงคุณเสียวฟันอยู่ไม่ใช่เหรอคุณจะทำไอติมได้เหรอ
เออว่ะไม่เป็นไรครับเพราะว่าตะกี้นี้เราแวะซื้อยาสีฟันที่ช่วยลดอาการเสียวฟันมาแล้ว
ถึงเวลาแล้วแหละ
ว่า
ถึงเวลาแล้วครับผมที่เราจะต้องมาขายของนะครับผมยาสีฟันเซนโซไดน์นะครับเป็นยาสีฟันที่ช่วยลดการเสียวฟันที่มีผลการรับรองทางคลินิกนะครับว่าช่วยลดการเสียวฟันได้อย่างได้ผลเฮ้ย
ขายของเลยเหรอ
ถ้าอยากได้ผลได้เห็นนะคุณต้องลองนะจริงๆกับคนอย่างคุณอ่ะ
ได้เลยคนอย่างผมเนี่ยนะต้องรอ
<laughs> คนอย่างคุณเนี่ยเพราะว่าคุณเนี่ยมีอาการเสียวฟันแต่ว่ามัน
คนแบบไหน คนแบบไหน
แล้วมันจะมีประสิทธิภาพมากเมื่อใช้เป็นประจำทุกวันอย่างต่อเนื่องครับผม
พี่เอิร์ธจะเชียร์เข้าเพลงเข้าเพลงก็ได้
อ๋อเซนโซไดน์เนี่ยฉันรู้จัก อันเนี้ยที่มิกเอามาคือสูตร Deep Clean
ใช่
ช่วยให้รู้สึกปากสะอาดล้ำลึกลมหายใจหอมสดชื่น
ไม่เชื่อหรอก
คุณยังไม่ได้ไปแปรงฟันเลยอ่ะ แต่จริงๆเนี่ยเซนโซไดน์เนี่ยเขามีทั้งหมด6สูตรด้วยกันซึ่งตอนนี้เขามี packaging ใหม่ด้วยนะ
จริงจริงจริง packaging ใหม่ของเขาเนี่ยว่าสวยแบบแซ่บงั้นนะครับเราไปแปรงฟันกันก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาทำไอติมแล้วกันเนาะ
โหลีลาเหลือเกินเยอะเหลือเกินกว่าจะได้กินของอร่อยอร่อยของฉันเนี่ยอ่ะลองดูอ่ะลองดูนิดนึงอะ ลองนิดเดียวลองเปิดประสบการณ์
หนูกลิ่นก็ไม่ได้แล้วเปล่า
กินไม่มีกลิ่นเลย โอ้โหเอาโอเคเดี๋ยวเราไปแปรงฟันก่อนดีกว่าครับด้วยเซนโซไดน์นะครับผมไป
น้องไม่เอาพี่เอิร์ธ alert มากวันนี้ คิดว่าจะมีช็อตอุ้ย
หอม
หอม
คิดว่าจะมีช็อตแปลงคู่กันแต่ช็อตเมื่อกี้ก็ได้นะคะ
สดชื่นครับผมอ่ะตะกี้เราไปแปรงฟันมาแล้ว พร้อมยัง
พอ ลืมเมื่อกี้เกิดจะพร้อมแล้วแต่เอ้ยไม่ใช่ดีกว่าเราไม่ชอบดีกว่า
แต่ก่อนอื่นขอบอกวัตถุดิบก่อนพระเอกของเราคือมันม่วงจ้า แล้วก็ อะไรครับน้ำผึ้งดีต่อสุขภาพถ้ากินแล้วน้ำเชื่อมหญ้าหวานกินแล้วดีต่อสุขภาพเหมือนกันบอกเลยว่าไม่อ้วน
อืม
โยเกิร์ตไขมัน 0%
อ๋อ
บอกแกอันนี้คืออะไรฮะมิกอันนี้
น้ำมะพร้าว
น้ำกะทิ
น้ำมะพร้าว
ยังไม่จบอีกเหรอ
เอาจริงป่ะทำไมเราถึงเรียกว่าน้ำกะทิวะทั้งที่มันคือน้ำมะพร้าวอะแต่มันคือมันกะทิไหมมันทำมาจากมะพร้าวไหมมันต้องเรียกว่าน้ำมะพร้าว
ฮะ เอาก็นี่ไงก็นี่ไงตัวมะพร้าวถูกแล้วไง
มันเป็นน้ำมะพร้าวก็ต้องเรียกว่ามันเป็นน้ำมะพร้าวสิมันจะเรียกน้ำกะทิทำไม
มันกะทิแต่ไขมันของน้ำกะทิเนี่ยเป็นไขมันดีนะ
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
กินดีต่อสุขภาพ ต่อกินแล้วดีต่อสุขภาพใช่แล้ว
กินแล้วดีต่อสุขภาพ
อันนี้คือท็อปปิ้งเรานะครับอันนี้คืออะไรแคนเบอรี่อันนี้คือ
อ่ะฮะ มะพร้าวแก้ว
มะพร้าวแก้วอ่ะเราจะทำอันสองอันพอ
โอ้มะพร้าวแก้ว
จริง
ทำไมสองอันคุณกินอันหนึงผมกินอันหนึงผมจะใส่มันบดไป
ผมกินกับคุณก็ได้นะที่จริงอ่ะ
ไม่เป็นไรผมให้คุณเลยเนี่ยอันนี้ขั้นตอนแรกเราจะใส่มันม่วงเอาไปปั่นประมาณ ครึ่งหนึ่งเลยผมขอถามสักหนึ่งคำถามคุณเคยกินมันม่วงไหมเกิดมาในชีวิตนี้เคยกิน
อืม เคยกินในรูปของไอ้ที่มันเป็นลูกกลมๆที่เขาไปทอดอ่ะ ไข่เต่าปะ
ไข่เต่า
เออแต่มันเป็นในรูปสีม่วงเราก็แค่รู้สึกว่าเราไม่ชอบกลิ่นมันแต่ว่าอันนั้น
อ๋อ
อร่อยนะ
น่ะกินได้เพราะว่ามันเป็นของทอด <laughs> มันก็เลยกินได้แต่ถ้าเกิดแบบเนี้ยมันม่วงนึ่งต้มอะไรเงี้ยคือไม่กินเออ
ต้มไม่ชอบ texture เนื้อมันใช่ไหม
ใช่
ไม่เป็นไรนี่คือลองกินก่อนนะ
ได
ฝีมือผมคุณจะไม่กินได้ยังไง
้ อืม
เอาดีๆมองหน้าผมมองหน้าคุณต้องกินนะต้องกินนะ
ใช้แรงเยอะเหมือนกันนะ
คุณต้องกินนะไม่ตะกี้นี่มิกหันไปเองผมเบาๆมองหน้า
โอ้โห
เรื่องจริง
โอ้โห
น้ำผึ้งนะครับใส่ไปให้หมด
ได้ เฮ้ยไม่เอาน้ำผึ้ง
หั่นอย่างนี้เลย
เอา
เราให้เลือกไม่ใช่เหรอว่าผมอยากใส่อะไร
อ่ะคุณเลือกเลยถ้างั้นอ่ะ
อ่ะผมขอเลือกผมขอเลือกผมเอาโยเกิร์ตกับน้ำเชื่อมมันหวานมัน
คือ ยาหวาน มา
<laughs> น้ำเชื่อมหญ้าหวานเออ
ใส่หมดเลยนะผมขอใส่หมดเลยนะ
ได้ได้ได้โยเกิร์ตนี่จริงๆแล้วภาษาอังกฤษถ้าเกิดแบบว่าตอนเด็กๆอ่ะเราอ่านผิดกันด้วยนะผมอ่านเป็นยังเฮิร์ตตอนเด็กอ่ะยังมันเหมือนนะเว้ยมันเหมือนนะยังเฮิร์ต
อ่ะได้โอ้ได้
ยังเฮิร์ตนะ
เหมือนที่ผมอ่านเอามือทาบอกอ่ะผมอ่านเอามือทาบอก
เหรอ
เออ
<laughs> หนังก็เวียน
ตอนเด็กๆเอามือทาบอกอะไรวะมือทาบอกคืออะไรวะ
อ๋อตอนเด็กๆมือทาบอก
โอเค
ไม่ผอมหรอกชาติเนี้ยกูอะ
<laughs> เอากี่ช้อนครับ
ไม่เอากูไม่เอานี้
มันต้องใส่อันนี้คือมัน
ไม่เอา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 
ไม่งั้นมันจะปั่นไม่ได้มันแห้งเก็ตปะ
ต้องใส่ ใช่มันต้องใส่อันนี้เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร
น้ำมะพร้าว
น้ำกะทิ
เขาต้องเรียกว่าน้ำเนื้อมะพร้าวสกัดปะใช่ไหม
แล้วเรียกทำไมมันยากทำไมอ่ะแล้วก็ปั่น
อืมจะเล่นไปยาก
ให้คุณอยู่เฉยๆเลยเดี๋ยวผมจัดการเองผมเป็นผู้บริการคุณบ้าง โอ้ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
ชอบมาเวนี้เนี่ยเติมกะทิก่อน
โอเค ไอ้ยอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตลก
นี่จริงจังกันแล้วเนี่ย
เออคนก่อน
คนเหรอ
คนนี้ไม่ใช่คนน้ำกะทิ
โอ้ โอเค เราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงหน้าตา
อือฮึ
ก็ดูเหมือนจะช่วยกันทำ
ดูดีไหม
มี
น้องน้องไม่ชอบน้องไม่ชอบต้องกินก่อน
เฮ้ย
หอมมันหอม
กลิ่นดีอยู่นะมันได้กลิ่นโยเกิร์ตขึ้นมามันเลยช่วยไงเหมือนบลูเบอร์รี่ปั่นเหมือนกันนะถ้าเราใช้จินตนาการเพราะว่าเราเป็นนักแสดงต้องเชื่อว่ามันคือบลูเบอร์รี่ปั่น เราถึงจะกินได้
นี่ คุณแต่งด้วยแคนเบอรี่ผมแต่งด้วยมะพร้าวแก้ว เรียบร้อยแล้วครับ
ต้องไปแช่เย็นไหมอ่ะ
ทำง่ายมากถ้าคนแบบคนดูที่บ้านนะครับถ้าอยากจะทำตามได้เลยนะขั้นตอนต่อไปคือทำอะไรนะฮะ
เอาไปแช่เย็น
แช่ตู้เย็นเดี๋ยวเราไปแช่ ช่องฟรีซกันดีกว่า
เดี๋ยวเราไปแช่
ช่องฟรีซ
ช่องฟรีกันเดี๋ยว
ระหว่างรอไอติมแข็งตัว เรามา test ประเภทมันกันดีกว่าเอาของคาวก่อนเป็นไงบ้างครับขอถามความรู้สึกหน่อย
ดีใจครับ
ที่อะไรครับ
ดีใจที่ได้ลองอะไรใหม่ๆดูบ้าง
นี่ผมตักให้เลยน้องรัก
คุณไม่ต้องทีตอนปลาร้าคุณยังตักเองคุณกินโอ้โหใช้คำว่าเล็บ
แต่ผมก็ยอมให้คุณตักให้นะ
คุณไม่ได้ยอม
คุณแอบใส่ด้วยผมเห็น
ไม่ ปลาร้าตอนขยำขนมจีนอ่ะผมคุณเป็นคนตักเองทุกอย่างทุกชิ้น
ไม่ต้อง โอ๊ยเหยียบเท้าโอ๊ยเจ็บ
นี่ไม่ต้องเขาเหยียบเท้าผมเหยียบเท้าผม
เหยียบไม่ได้เหยียบกลับด้วย
คุณเหยียบเท้าผมกลับ
คุณเหยียบไม่
โอ๊ย
คุณไม่ได้เหยียบธรรมดานี่ผมเหยียบให้ดูมากล้อง
เหยียบเท้ากู เหยียบเท้ากูอยู่ตอนแรกผมไม่รู้ผมอย่างนี้
มา ใช่แล้วคุณก็อย่างนี้เลย ผมพูดจริงๆไม่ได้โกหก
ผมก็พูดจริงๆว่าผมไม่ได้ตั้งใจ
ผมเนี่ยผมไม่ตั้งเอานี่ไงนี่ไง
แต่คุณแล้ว คุณเหยียบ
ตะกี้บอกผมไม่ได้เหยียบโอ้เหยียบอีกแล้ว
ไม่ acting อ่ะ
ล่อเลือดเลยอ่ะ
คุณ acting มากเลยอ่ะ
อ๋อเป็นอยู่แล้ววันนี้
อืม พี่เอิร์ธไลน์มาก
นี่วันนี้เราตามใจคุณไงผมต้อง
ไม่แต่ตอนปลาร้าผมไม่เห็นได้ตักอะไรให้เลยเขากินแค่นั้นปลายเล็บเขาแก่กินแต่ชิ้นคือปลายเล็บแค่นี้เลย
บริการคุณ ไม่จบสักทีวันนี้อันนี้คือมัสมั่นไก่นะครับแต่มัสมั่นไม่ธรรมดามัสมั่นใส่ มัน
มันฝรั่งวะ
เอออันนี้คือมันฝรั่ง
ฝรั่งผมป้อนด้วยอ่ะผมป้อนด้วย
ไม่ต้องผมทำเอง
รสกินไม่ได้มัน
ผมขอป้อน
ผมขอกินเองผมขอ
ฝรั่ง
ครั้งที่แล้วคุณป้อนผม
เอิร์ธลดน้ำหนักอยู่
น่าเหยียบอีกแล้ว นี่ไงมันไม่อ้วนไง
เอ้ยไม่ มันคือแป้ง
เอาเล็ก
เอาเล็กกว่านี้เอาเล็กกว่านี้
เล็กกว่านี้ไม่เป็นไรไอ้คำแรกอันนี้นี่อันนี้อ่ะมา อันหนึ่งสองสาม
โอ้โหแค้นมากสายตา
เป็นไง ก็กินได้คุณชอบกินอยู่แล้วเพราะมันมีรสชาติใช่ไหมล่ะ
อ่ะอันนี้กินได้อันนี้กินได้ ใช่เพราะมันมีกลิ่นของเครื่องเทศของมัสมั่นอ่ะมันช่วยทำให้การกินมันเหมือนมันเป็นข้าวอ่ะแล้วก็เหมือนกินแบบข้าวคลุกเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ย
ผมอยากรู้ว่าทำไมถึงไม่ชอบกินมันมันมีปมอะไรตรงไหนอยากเล่าให้ฟังไหม
อ๋อผมคิดว่ามันน่าจะเกิดจากการที่แม่ผมอะเป็นคนที่ชอบกินพวกนี้มากแม่ชอบกินมันหวานมันม่วงกินเผือกแบบกินตลอดเวลาเลยแล้วแบบว่าเขาชอบซื้อมาเป็น
อ๋อ
snack อะ snack เคยเห็นปะที่มันเป็นมันเผือกทอดอะ
อุ้ยอร่อยตาย
เออตอนนั้นผมอาจจะเจอร้านที่มันแบบว่ามีความเก่ามันจะมีความยมยมอยู่อะไรเงี้ย
หืนๆเหรอ
แล้วเวลากินอ่ะมันเหม็นอ่ะและอีกอย่างผมไม่ชอบ texture มัน texture ว่ะ
โอ้โห
texture
ตอนเด็กๆกับมิกอาจจะชอบกินแต่พอกินไปเยอะๆโอ๊ยไม่ไหวแล้วกินจนแพ้อย่างงี้ปะไม่ใช่ปะ
ไม่มันเป็นแค่ความรู้สึกที่ว่าเวลากินแล้วมันไม่ชอบรสชาตินี้
ต่อไปเป็นมันบดอันนี้ผมชอบกินมาก
หรอคุณชอบเหรอ
ชอบ
กินเองสิ
ป้อนเลยป้อนด้วยปากเอ้ยป้อนด้วยปาก
ไม่อันนี้
อืมแต่ตะกี้คุณกินได้เยอะนะ
เยอะไปเอิร์ธเยอะไปเยอะไป เยอะไปแล้วนะ
ผมขอ up level ให้คุณ
เทียบหน้า
ทำไม เอาลดให้หน่อยก็ได้
ไม่เอาเลยเต็มที่เพราะวันนี้คุณจัดไปตั้งเต็มตั้งแต่ทุเรียนตอนเช้าละ
แต่คุณก็บอกคุณกินได้แล้วคุณชอบกินเพราะว่ารสชาติมันอร่อยถูกไหม
ผมว่าผมกินได้
ถูก อ่า
ผมไม่ได้บอกว่าชอบกินมีคำไหนไหมที่ผมพูดว่าชอบกิน
เดี๋ยวผมลดให้ก็ได้สงสารน้อง
เขานะ
น้อยมากคอนเทนต์เป็นอย่างนี้เลยทีนี้คอนเทนต์ตกลงมา
จริงเหรอ
ขึ้นหน่อย
เอาตีขึ้นหน่อย กินให้หมดสิครับเร็ว
อืม
อร่อยเหรอ
ก่อนกินได้หมดเอาแบบเอาขอแบบกินอย่างอร่อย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 
ไม่ได้อยู่เฮ้ยแต่อร่อยนะอร่อย
รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง ต่อไปเป็นมันญี่ปุ่นส้มนึ่งเหรออันนี้
โอ้โห
ไม่ยาวจังเลยอ่ะมันส้มญี่ปุ่นนึ่ง
อันนี้น่าจะอร่อยนะ
เอ้ยไม่อันนี้ไม่เคยกินอ่ะ
อ่ะลองดู
น่าจะหวาน
เฮ้ยคุณต้องเอาเปลือกออกก่อนเปล่ามันต้องกินเปลือกปะ
เนื้อแน่นๆไม่ต้องกินเปลือกได้เลยหยิบกินได้เลยครับผมเอาชิ้นใหญ่ๆกินเต็มเต็มคำดิรสชาติเป็นไงอร่อยปะ
กินเปลือกได้
อืมอันนี้ไม่ได้
เป็นไง ทำไม
อันนี้ไม่ได้จริงมันมีแบบว่ามีกลิ่นตอนท้ายอ่ะ
เป็นไง อืม
กลิ่นเหมือนแครอทอ่ะ
กลิ่นแบบมันมีกลิ่นผักๆผมอาบน้ำมานะเนี้ยอืม
กลิ่นเหม็นเขียวอ่ะ โอเคปากหอมได้อยู่
เพราะว่าใช้เซนโซไดน์
เอออันนี้ไม่ได้อันนี้
อู้
ต่อไปเป็น
ไม่ได้
เขาหอมไปใกล้มาก
มันหวานญี่ปุ่นก็เป็นวิธีการนึ่งเหมือนเดิม
จริงๆอันเนี้ยเหมือนเคยกินนะทั้งหมดอ่ะ
ให้ดมก่อน เป็นไง
ผมรู้สึกว่าอันนี้น่าจะกินง่ายนะ
กินเต็มเต็มคำเลยจะได้รู้รส
ไม่เอา ไม่เอา ได้อยู่ครับ
ใช่ไหมเออ
ได้อยู่กินได้
ได้อยู่ที่แปลว่ากินได้แต่ถามว่ากินได้เยอะไหมคงกินได้แค่นี้แหละไม่ชอบ texture มันจะมีความหนืด
ไม่ชอบมันน่ะเหรอ
ไม่ชอบหนืดไม่ชอบหนืด
อ๋อ
<laughs> ล้อเล่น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 
ตัดออกนะเนี่ยพี่อานนท์ตัดออกเลยนะหรือว่าตัดออกอากาศเลยนะให้มันรู้เบื้องร้ายมันบ้างต่อไปเป็น
ออนแล้ว
มันม่วงนึ่งดมให้ดมกินก่อน อันนี้ผมขอได้ปะผมขอคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ เอาอีกไม่ กินได้
เอาอร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อยไหม
ไม่อร่อย
คืออยากกินไหมถามจริงถ้าไม่อยากกินผมจะได้ปิดรายการเลย
คุณชอบเล่นเวนี้เนาะ ตอนเทปเขาแหม เออไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วทำเป็นน้ำตาคอแหม
น้ำตาคอจริงครับรสชาติเป็นไงอันนี้
ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมไม่ชอบสุดนั่นคืออันนี้
ยังไม่จบจ้ะ
ยังไม่จบโอเค
ใช่อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อันนี้คืออะไรอะเผือกเหรอ
อันนี้นะเผือกนึ่ง
เผือกไม่โอเคเลย
ลองกิน นี่ไงวางเลย
เอา
เออ
หนึ่งเอาที่เกียจเอา
อันนี้ก็นิดนึงเนาะ
<laughs> รู้สึกเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
มันต้องมีน้ำตาลโรยหน้า
เอาจริงปะตีคู่เลยนะอันเนี้ยตีคู่เลยนะ
เมนูต่อไปเป็นเมนูที่มิกโปรดปรานก็คือมันม่วงทอด ได้ไหม
อันนี้คือกินได้เลย
อ๋อ มันม่วงทอดใช่
มันไม่ต่างกันนะ
นกกระทาไหมอะ
ชอบเลยแหละอันเนี้ยผมว่าอันนี้มันอยู่ที่ใจแล้วแหละผมว่า
ถ้าลองกินของทอดกับของนั้นแล้วคำเดียวกันนี้
อ่าอยากกิน
กินรวมๆก่อนเอาที่คุณชอบเนี่ย ลองดูเหมือนกันนี่มันม่วงเหมือนกันนี่แค่เอาไปทอด
โอ้โอ้อย่าพูด
นี่แค่ไปนึ่ง แล้วยังมีอีกหนึ่งเมนูที่เราลืมไม่ได้ก็คือไอศครีมมันม่วง
เอาจริงป่ะ
จริง
นี่ถ้าไม่ใช่ฝีมือคุณนี่ผมไม่แตะเลยนะเนี่ย
เห็นกล้องแล้วสินะฮะ <laughs> เอาล่ะถึงเวลาที่เราจะได้กินไอติมมันม่วงแล้วครับผม
เดี๋ยว
อะไรครับผม
ล้างมือยังน่ะ
ล้างมือได้ครับล้างมือโอเค
เออ เฮ้ยเดี๋ยวเอายีช้อนไม่ยัง
ช้อนได้ครับช้อนอ๋อช้อนอยู่นี่ไงโอ้โห
เล่นเยอะเหมือนกันนะ มา
นี่อันนี้ของคุณนี่ของผมเดี๋ยวผมป้อนดีกว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวชิมเองเดี๋ยวชิม
ไม่เป็นไรผมเป็นผู้บริการคุณมา
เดี๋ยวชิมเอง
โอ้โห
นี่แค่นี้ก่อน
อีกกรรม
อืมอืมอร่อยมาก
ยังไม่ได้กินเลย
อืมเหมือนกินแป้งบดเหมือนกันนะ
โหคุณกินน้อยไปถ้างั้นน่ะงั้นผมขอคำใหญ่ๆคำปะเอกปะเอก เออ เป็นไง หลังจากที่โดนแปรรูปมาแล้วเป็นไอติม
จริงๆผมรู้สึกว่ามันก็คือมันม่วงแหละจะมีความแบบว่าความหวานขึ้นแล้วก็มีความเย็น
มันมีอยู่แล้วครับเย็นน่ะเพิ่งไปแช่ตู้เย็นมาถือว่าผ่านไหมฮะเมนูนี้
ได้
ได้คือได้อะไร
ได้กินได้
ได้เลยหรือว่าได้อยู่หรือว่าไม่ได้
ได้เลย
ได้เลยโอเคผมชิมบ้างเหนื่อย
ได้เลย
เดี๋ยวผมทำให้
โอเค
เออ คิดว่าจะแกล้งหวานเฉย
เป็นไงบ้างคุณกินแล้วคุณรู้สึกไงบ้าง
อืมอร่อยมันไม่ได้หวานมาก
อืม
ชิมแล้วเนี่ยรู้สึกเสียวฟันน้อยลงเรียกได้ว่าเต็มที่ทุกรสชาติเมื่อเสียวฟันไม่กวนใจ
อืม เออพอเธอไม่มีอาการเสียวฟันแล้วเนี่ยพวกเรานะครับทุกคนเนี่ยก็จะกินอาหารได้อย่างมีความสุขไม่เสียวฟันอีกต่อไปนะครับแต่อย่าลืมว่าเราเนี่ยต้องใช้เป็นประจำทุกวันด้วยนะครับ
อืม ครับ ครับผมจริงๆแล้วเนี่ยเอิร์ธอยากให้ทุกคนเริ่มดูแลตั้งแต่เริ่มรู้สึกจี๊ดๆแปลบๆเมื่อกินอาหารแล้วนะไม่ว่าอาหารจะร้อนจะเย็นจะเปรี้ยวจะเผ็ดเพียงเล็กน้อยเนี่ยก็ต้องเริ่มดูแลตัวเองได้แล้ว
อืม ใช่แล้วครับผมเพื่อที่จะได้ไม่ต้องกังวลว่าแบบเอ้ยเราเสียวฟันนะเราอย่างนี้จะได้มีช่วงเวลาที่ดีนะครับกับครอบครัวเพื่อนเต็มที่กับมื้ออร่อยของพวกเรานะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็มีโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการ
ครับ
EMS ด้วยครับ
ว้าย
เพียงแค่เรานะครับสแกน
เพียงแค่อะไรครับ
QR code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับจากนั้นไปที่ Shopee พร้อมกับใส่โค้ดส่วนลด STIEZORY 1ครับผมก็จะได้ส่วนลดทั้งหมด30 บาทพร้อมกับส่งฟรีถึงบ้านเลยครับผม
บอกเลยว่าคุ้มแล้วก็ดี
ดีใช่ไหม
ดีมากเลยครับ
อ่ะกินต่อ
กินต่อพูดกิน โอ้ยกินน้อยมากมิก
อืม
เอาละ
เอาละ
เป็นยังไงบ้างวันนี้ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิอันไหนโอเคไหนไม่โอเคบ้าง
ผมเนี่ยรู้สึกว่าผมกินมันได้กับอาหารคาวได้เกือบจะทุกชนิดเลย
อ่า
แต่ผมเนี่ยไม่สามารถกินมันแบบสดๆเพียวๆได้
อืมเพราะว่าไม่ชอบ
อืม
texture ไม่ชอบกลิ่น
เพราะว่าไม่ชอบ texture แล้วก็รู้สึกว่าเราอ่ะก้าวไม่ถึงขั้นนั้นจริง
คือถือว่ากินได้นะไม่ใช่ว่ากินไม่ได้นะอย่างที่เออได้ปลาร้าเออกินไม่ได้เลย
ๆอืม ไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่มันเก่งอะเนี่ย
ก็ขอขอบคุณพี่เอิร์ธนะครับที่ทำให้มิกนะครับได้ลองกินอาหารสิ่งที่แบบว่าเรารู้สึกว่า มันไม่ใช่ตัวเรามาโดยตลอด
ไม่คุ้นชินไม่ชอบอะไรอย่างนี้
ไม่ชอบอะไรเงี้ยก็ขอบคุณครับ
ครับก็อยากชมเชยเขาชมเชยเออโหภาษาโอเค
เหมือนให้รางวัลเหมือนกันนะ
<laughs> คือจริงๆแล้วว่าผมว่ามิ้งจะกินได้เยอะนะประเภทมันอะแต่แค่บางทีต้องเอามาแปรรูปอะไรเงี้ยเอออย่างผมยังปลาร้าเงี้ยโอ้โห
อืม ไม่ได้อะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ก็เลยต้องแบบขอพักไปก่อนแต่ในมิกคือเขากินได้เขาว่าเออเขาเก่งอะไรเงี้ย
อ่า อืมฮึ
ก็ ดีแล้วครับ
โอเค
วันนี้พวกผมสองคนนะครับก็ขอขอบคุณยาสีฟันเซนโซไดน์เต็มที่ทุกรสชาติเมื่อเสียวฟันไม่กวนใจครับ
และท้ายนี้ขอฝากรายการ EMS EarthMix Space ทุกวันศุกร์เว้นศุกร์เวลา 18 นาฬิกาด้วยนะจ๊ะ
ฝากด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอขอบคุณยาสีฟันเซนโซไดน์เต็มที่ทุกรสชาติเมื่อเสียวฟันไม่กวนใจ นี่ไงผมเลือกมาเพราะว่าผมคิดว่าคุณอาจจะกินได้
คุณไม่เลือก คุณไม่เลือก
ทีมงานเลือก <laughs> โอ้มึงให้ซีนกูหน่อยเหอะ
ทีมงานเลือก หนู เออ <laughs> ชอบอ่ะ
เฮ้ยมิก
ฮะ
น่ากินไหม
ไม่เอา
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ เฮ้ย
ตามใจไงแต่ต้องกินเผือกกินมันกินมันติดเผือกกินเผือกติดฟัน
เราทำเพราะว่าอะไร
เพราะว่ารัก
เออ
อยากให้น้องกินแบบอยากให้น้องเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเหมือนที่ผมเปิดประสบการณ์กินปลาร้าไง
อืม
หน้าพี่เตข้างหลังคือแบบ
EMS EarthMix Space
โอเคค่ะก็จบไปแล้วสำหรับ EMS EarthMix Space EP 4 มา EP 4 แล้วนะ ครั้งนี้ก็ยังคงแบบว่าตามใจน้องมิกอีกรอบหนึ่งเนาะแต่ก็คือ บอกตามใจ 100%แต่ก็ดูไม่ได้ตามใจน้องมิกขนาดนั้นนะก็คือพาไปกินไอศครีมแต่ว่าในนั้นก็ยังมีแบบที่แบบว่า มีสิ่งที่แบบน้องวิกไม่ชอบก็คือให้กินไอศครีมทุเรียนบ้างแล้วก็ให้กินแบบว่าไอศครีมที่แบบว่าทำมาจากมันบดซึ่งของที่เกี่ยวกับมันไม่ว่ามันฝรั่งมันอะไรต่างๆนี่คือน้องวิกไม่ชอบเลยนะแต่ว่าเท่าที่ดูก็กินได้แต่น่าจะไม่ชอบเฉยๆนะคะครั้งนี้ก็แบบ มาลองกินดูพี่เอิร์ธเขาแบบอยากให้น้องลองเปิดประสบการณ์กินในสิ่งที่แบบคิดว่าตัวเองไม่ชอบอยากดูซิว่าจะกินได้หรือเปล่าซึ่งน้องก็กินได้แต่ก็ยังคงไม่ชอบอยู่เหมือนเดิมนะคะพี่เอิร์ธก็บอกก็เก่งแล้วกินได้ขนาดนี้ประมาณนั้นอ่ะ เท่าที่เห็นคือในครั้งนี้คือแกล้งกันเก่งมากแกล้งกันแบบ การละครก็มาอะไรอ่ะแบบเหยียบเท้าบ้างทำร้ายร่างกายนู่นนี่นั่นมีการฟ้องกล้องอย่างนู้นอย่างนี้แล้วคือน้องวิกก็คือสายตาคือแรงมากอะพี่เอิร์ธแบบตักให้น้องกินคำใหญ่น้องก็มองแบบมองแรงอะมองแรง แต่น่ารักดีใดๆคือเขา skinship กันหนักมากเลยนะแบบว่า คือน้องวิกคือพุ่งก็ไปหาพี่เอิร์ธเลยอะตอนที่แบบจะดมว่าแบบพี่เอิร์ธบอกว่าพี่เอิร์ธอาบน้ำมาแล้วนะไม่เหม็นเขียวนะแล้ววิกก็คือแบบเข้าไปดมแบบใกล้มาก <laughs> คือตกใจมากเหมือนช็อตที่น้องมีแบบเข้าไปหาพี่เอิร์ธใกล้ๆอย่างเงี้ยเหมือนจะเคยเห็นอยู่เหมือนกันผ่านตาใน Twitter นะคะเป็นเหมือนกับงานอะไรสักอย่างนี่แหละงานอะไรสักอย่างที่เขาให้แบบทำของ handmade กันแล้วก็ไม่รู้ว่าน้องมิกอะเขาแบบ จะคุยอะไรกับพี่เอิร์ธหรือเปล่าแต่พุ่งเข้าไปหาพี่เอิร์ธคือหน้าเข้าไปใกล้มากเลยอะพี่เอิร์ธก็ดูเหมือนแบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะเท่าที่ดู คือเราตกใจแต่พี่เอิร์ธไม่รู้ว่าจะชินหรือยังแบบน้องพุ่งเข้าหาเก่งมากเลยแต่ว่าแบบดูใน EMS ครั้งนี้ก็แบบเห็นเลยพุ่งเข้าหาจริงๆแล้วก็ไอศครีมก่อนหน้านี้คือเราเคยเห็นแล้วแหละในIG Story ของน้องมิกใช่ไหมที่แบบลงรูปไอศครีมสีเขียวพร้อมกับหัวใจสีเขียวซึ่งก็มีคนตาดีว่าแบบว่าในมุมของรูปแบบมันมีรถ BMW ด้วยเขาคาดว่าเป็นรถของพี่เอิร์ธกันนะคะแล้วก็จริงก็คือแบบว่ามีคนไปเจอเอิร์ธมิกที่ร้านไอศครีมร้านนั้นแล้วก็เลยรู้ว่าอ๋อเขามาถ่ายรายการกันนั่นเองก็มีคนไปตามรอยกันนะสำหรับร้านไอศครีมร้านนี้นะโรสก็ว่าอยากจะลองไปดูบ้างเหมือนกันนะว่าแบบจะอร่อยหรือเปล่าก็ดูน่ากินอยู่นะเขาบอกว่าเป็น handmade ใช่ไหมทำแบบทำเองกับมือด้วยนะคะอย่างที่น้องมิกบอกว่าแบบจะพิถีพิถันแล้วก็จะแบบมีความแบบ น่าจะละเมียดละไมมากกว่าปกติอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องไปลองชิมดูนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะ